สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันเด็กหญิงสิรินภัส พัชรวิรกุล กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดลัฏฐิวนาราม วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปชมมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ไปชมกันเลยค่ะ โรงเรียนของเรามีมาตรการ9+1 ในการรับมือ COVID-19 ดังนี้ค่ะ
1. มีมาตรการคัดกรอง ครู นักเรียน บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการทุกคน เช่น การวัดไข้ สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าโรงเรียน ผู้ปกครองร่วมให้ประวัติ หากนักเรียนมีความเสี่ยง เมื่อนักเรียนมีอาการไข้ไม่สบาย ต้องหยุดเรียนทันที และแจ้งหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ 2. ครู นักเรียน บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ในโรงเรียน 3. จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่เหลว หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ 4. การเว้นระยะห่างในห้องเรียน เน้นจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเดียวกันตลอดทั้งวัน 5. เน้นการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสต่างๆ ที่ใช้ร่วมกัน อาทิ สนามเด็กเล่น ลูกบิดประตู ห้องน้ำ 6. ลดความแออัด ไม่จัดกิจกรรมที่เกิดการรวมกลุ่มของนักเรียน 7. จัดอบรมครูรอบรู้สุขอนามัยในโรงเรียน เพื่อรองรับสถานการณ์ COVID-19 โดยบุคลากรสาธารณสุข 8. ขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้เข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนในการป้องกันโรคและการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ 9. การเว้นระยะห่างทางสังคม เป็นการลดการสัมผัสใกล้ชิดระหว่างตนและผู้อื่น เพื่อลดการแพร่กระจายของโรค COVID 19 และที่สำคัญ โรงเรียนมีการเก็บข้อมูลของผู้มาติดต่อผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะทุกครั้ง
ค่ะด้านการเรียนการสอนของโรงเรียนเรานะคะ เราใช้ระบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยการจัดชั้นเรียนให้นักเรียนมาเรียนแบบวันคู่และวันคี่ค่ะ
การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย อนุบาลปีที่ 2 และ 3 มีการจัดการเรียนการสอนแบบสลับกลุ่มนักเรียน โดยแบ่งนักเรียนในห้องออกเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่ม A และกลุ่ม B สลับกันมาเรียนแบบวันคู่และวันคี่ ในช่วงแรกระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 มีการจัดการเรียนการสอนและทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบครึ่งวัน และในช่วงบ่าย นักเรียนเตรียมตัวกลับบ้าน การจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในช่วงแรกจะเป็นการปรับพื้นฐานเพื่อเตรียมความพร้อมของนักเรียน โดยเน้นวิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนจะมาเรียนทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกา ในช่วงบ่ายนักเรียนกลับไปทำใบงานหรือทำกิจกรรมที่ครูมอบหมายให้ที่บ้าน โดยมีคุณครูคอยกำกับและติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิดทุกวัน มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ผ่านทางไลน์กลุ่มประจำห้องเรียน เพื่อให้การช่วยเหลือสนับสนุนนักเรียนให้เกิดความรู้อย่างต่อเนื่อง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงปีที่ 6 มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน เป็นการสลับชั้นมาเรียนของนักเรียน แบบสลับวันคู่และวันคี่ โดยการเรียนเน้นกลุ่มสาระ 5 วิชาหลัก ได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาไทย วิชาสังคมศึกษา ส่วนกลุ่มสาระวิชาอื่น และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ด้านความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค ในทุกห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ ได้จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์สำหรับนักเรียน และสำหรับใช้ทำความสะอาด มีการจัดโต๊ะนักเรียน เก้าอี้นักเรียน โดยเว้นระยะห่างระหว่างกัน อย่างน้อย 1-2 เมตร มีการแบ่งกลุ่มย่อยนักเรียนในการทำกิจกรรม อีกทั้งยังมีมาตรการการทำความสะอาดและจัดสภาพแวดล้อมในทุกวัน
ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับในช่วงเวลาที่นักเรียนไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ทางคุณครูผู้สอนจะมีการมอบหมายใบงานหรือชิ้นงานให้กับนักเรียน โดยนักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านช่องทาง on air และออนไลน์ และคุณครูผู้สอนของโรงเรียนเรานะคะ จะทำการติดตามชิ้นงาน หรืออธิบายใบงานในส่วนต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งเป็นไลน์กลุ่มของแต่ละห้องเรียน ซึ่งทำให้การเรียนการสอนของนักเรียนดำเนินอย่างต่อเนื่องค่ะ